อารียา เมตายา สู่การเป็นอารียา เมตายา เล่ม 1 บทที่ 47 และ 42 การถ่อมใจ แต่ผมก็เห็นว่าคำสอนขององค์ศาสดาทุกพระองค์ก็เป็นแนวการสร้างความกลัวนี่ครับ เช่นสอนให้หมั่นทำบุญทำทานจะได้ขึ้นสวรรค์ หรืออย่าทำชั่วเพราะจะได้ไม่ตกนรก ผมถาม ฉันขอแก้ตัวแทนศาสดาทุกๆพระองค์เลยล่ะ ไม่มีศาสดาท่านใดพูดหรือทำอย่างนั้นแม้แต่คนเดียว ทุกคนล้วนใช้ความรักและความรู้สึกทั้งสิ้น และสิ่งที่เธอเห็นในปัจจุบันนั้นเกิดจากการบิดเบียนเพื่อการพยายามดำรงอยู่ของสถาบันศาสนาที่ถูกจัดตั้งขึ้นในภายหลังต่างหาก การที่สถาบันศาสนาสร้างตัวเองขึ้นมาเป็นตัวแทนองค์ศาสดา เพื่อนำพามนุษย์ให้กลับไปเป็นหนึ่งเดียวกับพระพุทธเจ้า หรือทำให้เข้าถึงสภาวะการหลุดพ้นจากวัฏจักรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดขึ้นนั้น เพราะเขาได้สร้างความเชื่อว่าจะต้องผ่านการนำพาจากพวกเขาเท่านั้น ซึ่งตรงนี้นี่เองที่เป็นจุดสำคัญเมื่อผู้คนรู้สึกต้องพึ่งพาอาศัยศาสนาแทนที่จะพึ่งพาศักยภาพของตนเอง จึงทำให้เขาเหล่านั้นตกอยู่ในสภาวะแห่งความกลัว กลัวว่าจะไม่หลุดพ้น จนนำไปสู่การสูญเสียพลังอำนาจในตัวเอง เขาอธิบาย ศาสนาได้ใช้ความกลัวนี้สร้างให้สถาบันของตนมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น เขาเสริม ผมไม่แน่ใจว่าผมเข้าใจตรงนี้ได้มากแค่ไหนนะครับ ผมพูด เอาอย่างนี้ สมมุติว่าถ้าเธอเป็นเจ้าของกิจการซ่อมรถ เธอคงจะไม่สอนให้ลูกค้าของเขาหัดซ่อมรถเองหรอกใช่ไหม เพราะถ้าเธอทำเช่นนั้น สถาบันซ่อมรถของเธอก็จะไม่มั่นคงอีกต่อไป สิ่งที่เธอต้องทำคือสร้างความเชื่อมั่นผู้คนต่อพึ่งพาช่างซ่อมตลอดไป กิจการซ่อมรถของเธอจึงจะอยู่รอดและมั่นคง ดังนั้นเพื่อความอยู่รอดของสถาบันศาสนา คนที่ทำหน้าที่ที่สืบทอดจึงจำเป็นต้องบิดเบียนเนื้อหาที่องค์พระศาสดาสื่อสารมาโดยไม่บอกให้ทุกคนนั้นรู้จักวิธีซ่อมรถด้วยตนเอง และก็สร้างรูปแบบความกลัวเกิดขึ้นในหมู่ผู้ที่ยังไม่ได้เชื่อ ว่าถ้าเขาไม่เข้าร่วมในศาสนาจะถูกจัดเป็นคน อยู่นอกรีต จะต้องตกนรกและเกิดการสร้างภาพของสถาบันให้ทุกคนเชื่อว่าศาสนาของเขาเท่านั้นที่จะนำพาให้พบหนทางและนี่ก็คือความกลัวอีกรูปแบบหนึ่ง คือกลัวว่าตนเองจะไม่ได้รับสิทธินั้น กลัวว่าตนเองจะถูกเรียกว่าเป็นพวกนอกรีต ในสมัยที่ศาสดาของเธอยังมีชีวิตอยู่ พวกท่านก็เคยตกอยู่ในสภาวะ การเฉกเช่นกับปัจจุบันนี้เหมือนกัน คือมีสถาบันศาสนาเดิมที่ พยายามทำให้ทุกคนต้องพึ่งพาอยู่ก่อนแล้ว ซึ่งเป็นสถาบันที่ทรงอำนาจไม่ต่างจากสถาบันศาสนาในปัจจุบัน เราศาสนาทุกท่านได้พยายามต่อสู้เพื่อลบล้างความคิดของผู้คนในสมัยนั้นด้วยการสร้างให้พึ่งพาตนเองจนท่านเหล่านั้นทำได้สำเร็จในที่สุด แต่น่าเสียดายที่ตอนนี้คนของท่านกลับเอาคำสอนของท่าน ย้อนมาทำแบบเดียวกัน ฟังดูมันก็ไม่มีอะไรผิดปกตินี่ครับ ศาสนาต้องพยายามดำรงสืบทอดต่อไปให้นานที่สุดก็ดีแล้วนี่ครับ ผมถาม ใช่ แต่ไม่ใช่ดำรงอยู่ด้วยการสร้างความกลัว ศาสนาต้องพยายามทำให้ผู้คนรู้และเป็นให้ได้ด้วยตนเองถึงจะถูก ไคเอิลตอบ ประเด็นสำคัญคือถึงแม้ผลลัพธ์ทางกายภาพที่ออกมานั้นจะถูกต้องดีงาม แต่สาเหตุแห่งการกระทำนั้นผิด เขาย้ำ แล้วเราต้องทำอย่างไร ถึงจะรู้เหตุ รู้สาเหตุแห่งการกระทำได้ล่ะครับ ผมถาม เรามาดูสาเหตุที่แท้จริงกัน เขาพูด การเข้าถึงการรู้นั้นมี2วิธี อยู่มีทั้งหมดอยู่แค่2วิธีนะผม วิธีแรกคือรู้จากภายนอก หรือพูดง่ายๆก็รู้จากสิ่งที่ตา หู จมูก ลิ้น กายสัมผัส การรู้ด้วยวิธีทั้งหมดนี้ไม่สามารถทำให้เราเข้าถึงการรู้ที่แท้จริงได้ แม้มันจะมีข้อ เรียกว่าข้อ จำกัดที่มากมายนะครับผม การเข้าถึงการรู้วิธีที่2คือการรู้จากภายใน และนี่คือจุดที่เธอถูกปิดบัง หรือถูกบิดเบียน เพราะถ้าเธอรู้จุดนี้แล้วเธอก็จะสามารถเป็นช่างซ่อมเองได้ การเข้าถึงการรู้ด้วยวิธีนี้จะเป็นการรู้ที่ไม่มีขีดจำกัดใดๆ เป็นการรู้ที่จะไม่ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของพื้นที่และเวลา จะเป็นการรู้ที่เหมือนกับที่พวกเขาทุกคนบนโลกเทล่านี่รู้ กลไกสำคัญของวิธีการรู้แบบนี้คือการถ่อมใจ เขาหยุดพูด ผมนิ่งเงียบ เธอไม่ต้องถามอีก หรือว่ามันเกี่ยวอะไรกับการถ่อมใจ เขาพยายาม เย้าผม ไม่ครับ เพราะผมรู้ ว่าถึงกาลอย่างไร คุณก็จะอธิบายให้ผมฟังอยู่ดี เขาเย้าตอบ การถ่อมใจนี้ไม่ได้หมายความถึง แค่การถ่อมใจกับคนอื่นๆ เพียงอย่างเดียวเท่านั้น มันหมายถึงการถ่อมใจของตนเองที่ศักดิ์สิทธิ์ของเราด้วย เธอรู้อยู่ใช่ไหมว่าในตัวเรานี้มีใครอีกคนที่เป็นตัวสูงสุดที่ เป็นตัวที่สูงส่งที่สุดนะผมที่อาศัยอยู่ รู้แล้วครับ ผมตอบ คนที่เฝ้ามองเราอยู่ในทุกที่ทุกเวลา เฝ้ามองเราทำทุกอย่างทุกสิ่ง เขาจะชื่นชมยินดีเมื่อเราทำในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม และเขาจะเศร้าเสียใจทุกครั้งที่เราทำเรื่องที่ไม่เอาไหน เขาคนนั้นก็คอยบอกเราทุกอย่าง คอยชี้แนะเราทุกสิ่ง และแต่เพราะว่าเรามีความที่เรียกว่าหยิ่งยโสในความเป็นจิตสำนึกของเรา เราจึงไม่สนใจเกี่ยวไม่สนใจกับ ไม่สนใจที่จะฟังใครเลย ไม่สนใจที่จะฟังเขาเลยอะไรประมาณนี้นะผม เราควรถ่อมใจถามออกไปในทุกที่ทุกครั้งที่เราจะนึกจะคิดทุกครั้งที่เราจะรู้สึก ทุกครั้งที่เราจะพูดอะไรทำอะไรว่าสิ่งนี้เหมาะสมดีงามแล้วหรือยัง เช่นถ้ามีใครมาเอาเปรียบเรา และถ้าเราถามเข้าไปในตัวเราว่าจะทำอย่างไรดี คำตอบที่ได้ก็คือออกมาในทำนองว่าให้อภัยเขาเถอะ เราอาจจะเคยล่วงเกินเขามาก่อนในชาติใดชาติหนึ่งก็ได้ แต่แล้วจิตสำนึกที่มีการ หยิ่งยโสก็จะแย้งขึ้นมาทันทีว่าคนแบบนี้ต้องได้รับบทเรียนเสียบ้าง ไม่อย่างนั้นมันจะไม่ยอมมันจะย่ามใจ สังเกตว่าถ้าเธอ ถ่อมใจฟังคำเขาเรียกว่าฟังความคิดครั้งแรกเขาเรียกว่าจิตแวบแรกนะผมที่ออกมาจากตัวตนที่สูงสุดของเธอ สิ่งนั้นมันจะอุดมไปด้วยความรักและการให้อภัย ส่วนอีกความคิดหนึ่งก็จะออกมาจากจิตสำนึกของตัวเองนั้นมันจะมีส่วนผสมของความต้องการเอาชนะ ซึ่งความต้องการเอาชนะนั้นก็มีสาเหตุมาจากความต้องการมีอำนาจเหนือ และความต้องการที่มีอำนาจเหนือที่มีสาเหตุมาจากความกลัว ดังนั้นการถ่อมใจเพื่อยอมรับฟังและ ยอมทำตามตัวตนที่สูงส่ง ที่อยู่ภายในตัวเรานั้น จึงเป็นกุญแจสำคัญในการไขเข้าไปสู่ความรู้ ซึ่งการกระทำ เช่นนั้นในบางคำสอนของพระศาสดาของเธอจะใช้คำว่าการละวางตัวตนหรือการไม่มีอัตตา ซึ่งถึงความหมายการถ่อมใจเหมือนกัน เมื่อสาเหตุเข้าถึงการได้รู้แล้ว บางคน เรียกว่ารู้นี้ว่าปัญญาแต่ลำพังการแค่รู้เฉยๆไม่สามารถทำให้เธอเข้าสู่สภาวะการเป็น ได้มันยังต้องมีขบวนการต่อไปอีกไคเอิลอธิบาย ถ้าจะให้ครบขบวนการ มันเหมือนกับการที่เธอจะสามารถเป็นช่างซ่อมรถได้ ให้ได้กันนั่นเอง การจะเป็น ได้ต้องผ่านการลงมือทำเท่านั้น และเมื่อทำได้สภาวะการเป็นจึงจะเกิดขึ้น ถ้าเธอรู้แต่ทฤษฎี แต่เธอไม่ได้เอาทฤษฎีต่างๆเหล่านั้นมาลงมือทำเลย วันๆเธอก็ได้แค่นั่งนิ่งอยู่ในห้อง ไม่เคยลงมือซ่อมรถด้วยความรู้ที่มีอยู่นั่นเลย ต่อให้เธอรู้คัมภีร์ทุกตัวอักษร ต่อให้ท่องจำในทุกบททุกตอน เธอก็ไม่สามารถเข้าถึงการเป็นได้ ถ้าเธอทำได้สำเร็จจะทำให้เธอไม่จำเป็นต้องพึ่งพาสถาบันซ่อมรถอีกต่อไป ศาสดาที่แท้จริงต้องการมาสอนให้ทุกคนเป็นช่างซ่อม และเมื่อเขาเป็นได้แล้ว เขาก็จะมีหน้าที่สอนคนอื่นต่อๆไป มิใช่ใช้วิชาซ่อม ช่างซ่อม สร้างสถาบันตนเองขึ้นมาอย่างนี้ไม่ถูกต้อง แล้วก็เป็นเรื่องที่ง่ายมากในบรรดาความรู้ทั้งหมดในจักรวาลที่เธอรู้ก็คือแค่เรื่องความรัก และในบรรดาสิ่งที่เธอต้องทำทั้งชีวิต ทั้งหมดในชีวิตก็คือแค่ทำความรักให้มันเป็นประจักษ์ออกมาจากตัวเธอเองเท่านั้น ฉันขอให้เธอจำเป็นอย่างหนึ่งคือ สิ่งใดที่ เกินปกติวิสัย ความน่าจะเป็นไปของความเป็นมนุษย์ ขอให้เธอสันนิษฐานไว้ก่อนว่าผิด เพราะสิ่งที่เธอต้องทำนั้น เรียบง่ายมากๆ ไม่ต้องอดอาหาร ไม่ต้องนั่งหลังขดหลังแข็ง ทนทุกข์ทรมานของร่างกาย สิ่งที่เธอต้องทำคือแสดงความรักต่อทุกสรรพสิ่ง และต้องเป็นความรักขั้นสูงสุดด้วย ไอ้เจ้าความรักสูงสุดที่ว่านี้แหละครับ ที่ทำให้ผมคิดว่ามันเป็นปัญหาการที่เราจะรักคนที่ เราเกลียดให้ได้ อย่างกับเขาเป็นลูกของตนเองนั้น ผมดูแล้วไม่น่าจะเป็นไปได้เลย ผมพูดแสดงความเห็น และนี่คือสาเหตุที่ว่านานๆถึงจะมีคนสามารถยกระดับจิตสำนึกเป็นความรักสูงสุดได้ คุณสมบัติสำคัญของคนที่ ที่กำลังจะมุ่งมั่นเพื่อ เรียกว่าเพื่อความสำเร็จอะไรสักอย่างนั้นคือความอดทน ถ้าเป็นทางกายภาพเราเรียกว่าความอดทนอดกลั้น แต่ถ้าเป็นทางจิตใจ ทางจิตและทางพลังงานของเราก็จะเรียกว่าความอดกลั้น ทั้งสองคำนี้มีกลไกการทำงานอย่างเดียวกัน แต่แสดงออกไม่เหมือนกัน เราเรียกรวมกันว่า ความอดทนอดกลั้น คุณสมบัตินี้ถ้าเธอรู้จักสังเกตมันจะปรากฏอยู่ในมหาบุรุษทุกคนในประวัติศาสตร์โลกของเธอ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลสำคัญทางโลกเกี่ยวกับการคิดค้นสิ่งประดิษฐ์หรือ ค้นพบทฤษฎีใหม่ๆ รวมถึงเหล่าพระศาสดาที่ต้องพบกับอุปสรรคความท้าทายทางความคิดทางอารมณ์ จะทำให้ ท่านกลายมาเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณได้ ทุกท่านล้วนมี คุณสมบัติเรื่องความอดทนอดกลั้นในระหว่างขบวนการทำทั้งสิ้น หรือพูดให้ง่ายๆขึ้นก็คือขั้นตอนสำคัญของขบวนการทำคือความอดทนอดกลั้นนี้เองเขาสรุป อย่างนี้การบำเพ็ญเพียรต่างๆก็คือการอดทนเหมือนกันใช่ไหมครับผมถาม ในประวัติศาสตร์ที่ปรากฏขึ้นมีศาสนาบางท่านใช้วิธีการบำเพ็ญเพียร ทรมานร่างกายหรือเผาผลาญกิเลสตัณหาต่างๆนั้นถ้าเราอ่านประวัติศาสตร์นั้นดีๆจะพบว่า ท้ายที่สุดท่านก็เฉลยว่าวิธีการที่ท่านทำนั้นไม่ได้ผลท่านจึงเลิกทำแล้วหันมาดำเนินวิถีชีวิตที่เป็นปกติวิสัยหรือที่ศาสดาองค์นั้นเรียกว่าทางสายกลาง ทางสายกลางสิ่งที่ท่านทำในช่วงแรกเป็นแค่การลองทำตามที่ครูหลายๆท่าน มาหลายๆท่านที่สอนมาเท่านั้นนะครับผม ความหมายของความอดทนอดกลั้นที่แท้จริงคือการที่พยายามแสดงออกซึ่งความรักให้ได้ ถึงแม้ว่าคนคนนั้นจะไม่มีส่วนไหนจูงใจให้รักเลยเราสามารถรักคนที่สมควรรักได้ง่ายๆเพราะเขามีปัจจัยที่ทำให้เรารักเช่นเขาน่าสงสารเขากำลังลำบากหรือเขาเป็นลูกเป็นหลานเป็นต้นแต่ในกรณีของคนที่ไม่สมควรรักเช่นคนชั่วคนเห็นแก่ตัวนี่สิมันจะต้องใช้ความรักพยายาม ยิ่งยวดเพื่อจะบังคับให้ร่างกายและจิตใจของเราแสดงออกถึงความรักออกมา และที่สุดของที่สุดคือเราสามารถแสดงมันออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติด้วยจิตสำนึกรักที่บริสุทธิ์จริงๆคำว่าบริสุทธิ์จึงมีความหมายในทำนองนี้คือมีความหมายทั้งก่อนและหลังของขบวนการทำตรงจุดนี้ หมายความว่าอย่างไรนะครับทั้งก่อนและหลังอะไรผมถามก่อน หมายถึงการใช้จิตสำนึกรักอย่างบริสุทธิ์ ใจเพื่อขับเคลื่อนการกระทำของเธอโดยไม่มีสิ่งใดแอบแฝงหรือหวังสิ่งใดตอบแทนมันเป็นการกระทำด้วยความรู้ว่าสิ่ง นั้นดี เธอจึงตัดสินใจทำ ส่วนความบริสุทธิ์ที่อยู่หลังหรือที่เป็นผลลัพธ์นั้นหมายถึงการเกิดการเรียกว่าจำกัดให้สิ้น ชำระให้สิ้น ไม่เหลือผลกรรมใดๆ ในทุกๆห้วงเวลา เช่น ในวิธีที่เธอตัดสินใจให้อภัยคนที่มาเอาเปรียบเธอ รวมทั้งมอบความรักความปรารถนาดีอย่างแท้จริงให้กับเขาไปนั้น ผลที่ได้ในปัจจุบันคือเธอไม่ได้สร้างความคลุมเครือใจให้แก่เขาคนนั้น แต่ยังไม่ได้สร้างความผูกอาฆาตพยาบาทที่จะมีต่อกัน จนทำให้ต้องเกี่ยวกรรมเพื่อไปเกิดร่วมกันในอนาคตอีก และขณะเดียวกันเธอก็ได้แก้ไขพันธสัญญาเก่าที่เธอกับเขาที่เคยมีต่อกันในอดีตได้อีกด้วย สรุปคือการกระทำเพียงครั้งเดียวของเธอได้ผลลัพธ์คือการสร้างความบริสุทธิ์ให้เกิดขึ้นทั้ง3โลกเลย คือโลกอดีต โลกปัจจุบัน และโลกอนาคต โอ้โห ฟังดูยิ่งใหญ่อลังการจังครับ ผม ยอไคเอิลเล่นๆ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ มันเป็นปัญหาสำคัญที่สุดที่บรรดาศาสนาทั้งหลายต้องลงทุนลงแรงเสียสละตนเองลงมาเกิดในโลกของเธอ เพื่อฉุดช่วยพวกเธอให้พ้นจากวัฏจักรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดขึ้นนี้มาแล้วหลายยุคหลายสมัย ไคเอิลทำหน้าจริงจัง ครับผมพูด ถ้าเธอหรือใครก็ตามทำได้อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ในทุกๆบททดสอบที่ผ่านเข้ามาในชีวิต วันหนึ่งผลกรรมจะค่อยๆหมดไปอย่างสิ้นเชิง มันจะไม่มีอะไรต้องชดใช้อีกและไม่มีภาระกรรมใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นเพราะปัจจุบันเราได้แก้ไขจนหมดแล้ว ความบริสุทธิ์นี้จึงหมายถึงความสะอาดปราศจากกรรมใดๆ และสภาวะความว่างหรือสุญญตาก็จะเกิดตามมา บุคคลผู้นั้นจะได้ชื่อว่าว่าง เพราะว่าไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว ซึ่งตามกฎบุคคลผู้นี้ก็ไม่จำเป็นต้องอยู่บนโลกของเธออีกต่อไปก็ได้ เขาสามารถเลือกที่จะอยู่ที่เดิมจนกว่าจะหมดอายุขัยหรือจะมาเกิดใหม่ที่ดาวเทล่าเพื่อชื่นชมโลกที่มีความอุดมสมบูรณ์แบบนี้ก็ได้ การอยู่ที่ดาวโลกเทล่านี้จึงมีแต่ความสุขอยู่ด้วยความว่าง ไร้ซึ่งความวิตกกังวลใดๆ ที่นี่คือโลกสวรรค์ที่เป็นของจริง โลกที่จะมีแต่เรื่องดีๆ บทที่ 48 โลกต้นแบบที่จริงในอดีตที่โลกของเธอก็เคยมีวิถีชีวิตเช่นเดียวกับคนที่นี่ สืบเนื่องมาจากมนุษย์กลุ่มแรกๆที่พวกเราพาไปอยู่ที่นั่น ไคเอิลพูด พวกคุณพาไป หมายว่า มนุษย์คู่แรกพวกคุณพาไปจากที่นี่งั้นหรือครับ ผมถาม ไม่ใช่แค่คู่เดียวอย่างที่เธอเข้าใจ พวกเราพาพวกเขาไปอยู่ที่นั่นจำนวนหลายคู่เขาตอบ ถ้าอย่างนั้นตำนานเกี่ยวกับมนุษย์คู่แรกคืออดัมกับ เอวา ก็ไม่ถูกต้องนะสิครับ ผมถาม ถูกสิ ทำไมถึงไม่ถูกล่ะ ก็มีมนุษย์กลุ่มอดัม กับเอวาอยู่จริงๆ เขาตอบ เรื่องการมีมนุษย์ เพียงคู่เดียวไงครับ ผมถามต่อ ในพื้นที่ที่เขาไปอยู่ก็มีแค่เขาคู่เดียวจริงๆ เพราะมนุษย์ในยุคครั้งเริ่มต้นก็เริ่มจากแค่คู่เดียวในแต่ละพื้นที่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพื้นที่อื่นๆ ทวีปอื่นๆจะไม่มี การที่พื้นที่อื่นๆไม่ได้บันทึกไว้ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มี ส่วนที่มีการบันทึกไว้เขาก็บันทึกแค่ในส่วนของเขา โลกมันอาจจะกว้างขวางใหญ่ไพศาล เขาอธิบาย แล้วตำนานเกี่ยวกับการสร้างโลกสร้างมนุษย์ของพระเจ้าที่ผมเคยรู้มาก็ไม่ถูกต้องด้วยสิครับ ผมถาม ที่จริงมันถูกต้องตรงตามที่เธอเคยรู้มาเกือบ ทุกประการนะครับ แต่อาจจะมีเพียงบางสิ่งบางอย่างที่เธอไม่เคยรู้มาก่อนเท่านั้น เช่น ในช่วงเริ่มต้นของการสร้างจักรวาล ดาวโลกทุลล่า ดวงนี้เป็นเพียงระบบสุริยะจักรวาลเดียวที่โคจรรอบแกนกลางของกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ซึ่งพระองค์ได้กำหนดให้มันมีสภาพภูมิประเทศภูมิอากาศทุกอย่างเหมือนกันที่เธอเห็นในตอนนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย โลกนี้จึง มีชื่ออีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่าโลกต้นแบบ ถึงแม้จะ มีโลกที่สมบูรณ์แบบดำรงอยู่ตำแหน่งแกนกลางของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกแล้วแต่มันก็ยังมีลักษณะการหมุนเวียนที่ไม่สมดุลอยู่ดี ภายหลังพระองค์จึง ทรงสร้างระบบสุริยะจักรวาลที่เหมือนกันขึ้นมาอีกหนึ่งระบบ และนำไปติดตั้งไว้ที่ตำแหน่งตรงกัน ข้ามเพื่อถ่วงดุลให้แกนกลางนี้มีความ สมตา และเมื่อโลก ด้านตรงข้ามมีความพร้อมที่จะมีมนุษย์ไปดำรงอยู่พระองค์จึงให้เราพามนุษย์จำนวนหนึ่งไปอยู่ที่นั่น มนุษย์พวกแรกที่ไปอยู่มีความแตกต่างกันทาง กายภาพ เพื่อให้เกิดความหลากหลายคือ 1. คู่ที่มีผิวขาวผมสีทอง 2. คู่ที่มีผิวสีน้ำตาลแดงผมสีดำ 3. คู่ที่มีผิวสีทองเหลืองผมสีดำ และสุดท้ายคือ 4. คู่ที่มีผิวสีดำ ผมสีดำ เราได้นำไปอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมกระจายทั่วทั้ง 4 มุมโลก คนเหล่านี้เราได้คัดสรรมาจากหนุ่มสาวรุ่นแรกที่สมัครใจ แต่โลกด้านตรงกันข้ามนี้พระองค์ได้กำหนดให้เป็นโลกแห่งความไม่รู้ หรือเรียกอีกอย่างว่าโลกเสมือน ด้วยการกำหนดค่าโครงข่ายสนามแม่เหล็กไฟฟ้าให้ต่ำกว่า ดาวโลกเทอร่ามาก ซึ่งมีโครงข่ายสนามแม่เหล็กต่ำ ผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นั่นจึงมีความไม่รู้หรือลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่ตนเองเคยเป็น ลืมว่าแท้จริงแล้วพวกเขาเคยเป็นใคร ลืมแผนการที่เคย วางรวมกันมา ลืมสถานที่ที่เปรียบเสมือนบ้านเกิดของตนเองเป็นต้น และตรงนี้นี่เองที่เป็นจุดสำคัญ และเมื่อพวกเธอลืมทุกอย่างจึงเท่ากับไม่สามารถเข้าถึงองค์ความรู้แห่งจักรวาลได้อีกต่อไป เท่ากับเธอได้ตัดขาดจากความรู้สากลไปโดยปริยาย แสดงว่าพวกผมเคยรู้แต่ปัจจุบันไม่รู้แล้วใช่ไหมครับ ช่วยอธิบายหลักการของมันหน่อยได้ไหมครับว่ากลไกเป็นอย่างไร ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ และสนามแม่เหล็กที่ห่อหุ้มโลกนั้นเกี่ยวอะไรด้วย ผมถาม ฉันจะอธิบายลักษณะทางกายภาพของสนามแม่เหล็กโลกก่อนนะ ฉันอยากให้เธอนึกภาพว่าสนามแม่เหล็กโลกนี้เป็นเหมือนฟองสบู่ขนาดใหญ่ที่ห่อหุ้มโลกไว้ ลักษณะรูปร่างของมันจะเป็น เขาเรียกว่าจะ แปรเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะครับผม เมื่อเกิดการปะทะจากปัจจัยภายนอก โครงข่ายแม่เหล็กโลกนี้แท้จริง เป็นเหมือน สายใยโครงข่ายที่จะเชื่อมโยงกระแสจิตของมนุษย์ที่อาศัยอยู่บนพื้นผิวโลก ให้สามารถสื่อสารกับโครงข่ายสากลได้ ถ้านับได้เฉพาะมนุษย์ปกติที่ไม่ได้มีพลังอำนาจทางจิตที่เข้มข้นเป็นพิเศษเราสามารถวัดค่าความรู้ความเข้าใจของความเป็นจริงของมนุษย์ในโลกนั้นๆ ได้จากปริมาณการยกตัวสูงขึ้นของสนามแม่เหล็กโลกนี้แหละ โลกไหนยิ่งมีค่าความเข้มข้นของสนามแม่เหล็กสูงสุดมนุษย์ก็จะอาศัยอยู่ในโลกใบนี้ก็จะยิ่งมีความฉลาดมากขึ้น ที่ผ่านมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ดาวโลกไกอามีค่าความสูงของสนามแม่เหล็กโลกเพียงแค่ 3 ใน 12 ส่วนของดาวเทอร่าเท่านั้น และที่เธอถามว่าและสนามแม่เหล็กโลกนั้นเกี่ยวข้องกันอย่างไร กับความฉลาด ฉันจะอธิบายให้ว่ากระแสความคิดของพวกเธอนั้นต้องการสื่อเพื่อจะให้ใช้เดินทางระหว่างที่มันกำลังจะเสาะแสวงหาคำตอบ สนามแม่เหล็กของโลกก็คือสื่อหรือตัวนำที่จะทำให้กระแสความคิดของเธอดำเนินทางได้ การที่โลกของเธอมีสนามแม่เหล็กโลกที่ต่ำจึงทำให้ มันไม่สามารถไปเชื่อมต่อกับโครงข่ายอื่นๆ ที่เป็นโครงข่ายสากลได้ ความรู้ที่เธอมีหรือสามารถรับรู้ได้ จึงเป็นเพียงความรู้ที่มีขอบเขตเฉพาะในโลกของเธอเท่านั้น ในคัมภีร์โบราณของพวกเธอได้มีการบันทึกไว้ว่า เมื่อเธอ มาอยู่ที่โลกแห่งนี้ พวกเธอก็เหมือนถูกตัดขาดจากการมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า ซึ่งนั่นก็คือการไม่สามารถเชื่อมต่อกับโครงข่ายสนามแม่เหล็กสากลได้นั่นเอง ปัจจุบันเหล่านี้จะมี ผลเฉพาะบุคคลที่เป็นมนุษย์ปกติทั่วไปเท่านั้น แต่ถ้าเป็นกรณีของมนุษย์ที่ได้รับการฝึกฝนเป็นพิเศษเขาจะมีการกระแสความคิดที่เข้มข้นมากกว่า บุคคลเหล่านั้นถึงแม้จะไม่มีสนามแม่เหล็ก ช่วยเป็นสื่อกลาง เขาก็สามารถส่งกระแสจิตความคิดทะลุทะลวงเพื่อไปเชื่อมต่อกับโครงข่ายสนามแม่เหล็กสากลได้ แล้วค่าความเข้มข้นของสนามแม่เหล็กโลกนี้มาจากไหนครับ ผมถาม ไหนเธออธิบาย ให้ฉันฟังหน่อย ให้ฉันฟังบ้างสิ ถามเองแล้วลองตอบเองด้วยตนเองดูบ้าง ไฮเอิลเปลี่ยนสถานภาพของผมมาเป็นผู้ถามมาเป็นผู้ตอบ อ๋อ ผมคิดสักพักหนึ่ง ปฏิกิริยาการระเบิดที่แกนโลกใช่ไหมครับ ผมตอบจากความคิดที่แวบขึ้นมา เก่งมากแสดงว่าเธอเริ่มใช้กลไกการเข้าถึงความรู้สากลได้บ้างแล้ว เขากล่าวชมเชย ครับผมก็บทความก็จบเสร็จสิ้นแล้ว เดี๋ยวเราจะมาต่อบทความต่อไป บทความต่อไปกำลังเข้มข้นเลยนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่าน หากข้าพเจ้าสื่อออกไปทำให้พี่ทุกท่านฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบเป็นวันบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ประสิทธิเสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรมนะครับ ขอบคุณครับ